อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วนะครับผม อ่ะก็มาพบกันนะครับผมในวันที่ 8 เนาะธันวาคม 2564 ตรงกับวันพุธนะครับในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แอดขอชี้แจงก่อนเนาะนะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่านะครับแอดจะเปิดนะครับเข้ากลุ่มในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้นะครับแอดขอ อนุญาตนะฮะมาชี้แจงให้กับสมาชิกทางช่องได้รับทราบกันนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มฟรีนะครับเพื่อไปหาข้อมูลและก็แนวทางนะครับแอดจะลงให้ในกลุ่มก่อนจะมาแบ่งปันให้ทาง YouTube นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมทางกลุ่มจะได้แนวทางก่อน YouTube นะครับใครที่สนใจเนาะนะครับก็คลิปหน้าแอดจะเปิดเข้ากลุ่มนะครับติดตามไว้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาแบ่งปันข้อมูลและแนวทางกันเหมือนเดิมนะครับจะมีข้อมูลของใครบ้างนะครับผมก็จะมีข้อมูลของชุดล่างแอดญ้ออินเตอร์หรือว่าคนไทยย้อนะครับทุกท่านเด่นล่าง2ตัวทุเรียนอาจารย์รัฐเกตแก้วสิรินะครับ10บนแอดสามารถเนาะแล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากนะครับแอด ควายนำโชคด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับผม โอเคเนาะแอดขอเริ่มที่ข้อมูลจากแอดมาน้อยคอยรักนะครับผมเจ้านี้ก็ เข้าบ่อยเหมือนกันเนาะเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดวันที่1ธันวาคม64ก็เข้าเต็มๆนะครับ58ชุดรองบนนะครับทุกท่านชุดเน้นไม่เข้าไปเข้าชุดรองนะครับทุกท่านมาในงวดใหม่นี้ให้มาแล้วใครที่รออยู่นะครับจะมีชุด3ตัวบน4ชุดเน้นๆ693 694 683แล้วก็684นะครับทุกท่าน แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีชุด2ตัวบนนะครับสรุปบนให้มาแล้วชุดเน้นจะมี93และ94นะครับชุดรองก็จะมี83แล้วก็84นั่นเองเนาะนะครับส่วนชุดนี้นะครับเป็นชุดล่างนะครับเน้นล่างชุดสรุปล่างแอดมาน้อยเหมือนกัน ชุดเน้นมี64และ65ชุดรองมี54และก็55นะครับผม แล้วก็จะมี ชุดนะครับชุดที่ชอบของแอดมาน้อยเนาะชอบในงวดนี้ล่าง 64 นะครับพวกท่าน64 จะมาไหมก็ต้องลุ้นกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมาน้อยคอยรักนะครับที่แบ่งปันข้อมูลให้ ชุดนี้นะครับผมเป็นข้อมูลจากหลักร้อยแอดเอทัศนะครับแอดเอทัศนะครับผมก็หลักร้อยให้แม่นเหมือนกันเนาะ นานครั้งจะหลุดนะครับนานครั้งจะหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าจริงเข้า2หลักร้อยนะครับแบบ6ตัวมาในงวดใหม่นี้ให้มาที่6ตัวเหมือนเดิมนะครับมีอะไรบ้างมี1 2 5 6 8 กับ9นะครับทุกท่าน1 2 5 6 8 กับ9นะครับใครที่ชอบเลขไหนก็สามารถจับจองไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเอทัศสูตรหลักร้อยบนนะครับ สำหรับสูตรต่อมานะครับผมเป็นสูตร10หน่วยล่างแอดปิมมี่นะครับแอดปิมมี่นี้นานๆครั้งก็จะหลุดเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับมาในงวดใหม่นี้แก้ตัวใหม่เด้อนะครับก็จะมีเด่นล่าง2 5 8 กับ9นะครับ2 5 8 กับ9นะครับผมก็ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปิมมี่สูตร10หน่วยล่างนะครับ สำหรับสูตรต่อมานะครับผมเป็นสูตรของแอดฟินิกหรือว่าสวนแตงนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับเข้า85เป็นตัวกลับของ2ตัวบนนะครับ ก็ในงวดนี้แอดฟินิกหรือว่าสวนแตงให้มาแล้วเนาะมีชุด3ตัวบนนะครับ ทั้งหมด5ชุด905 375 505 895 แล้วก็795นะครับผมแล้วก็จะมีชุด2ตัวบนล่างนะครับมี7ชุดเนาะ86 94 95 05 65 75 และก็89นะครับทุกท่านเป็นของสวนแตงหรือว่าแอดฟินิกนะครับใครที่ชอบก็ตามนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดฟินิกสวนแตงด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับเป็นแนวทางจากเลขเด่นบนนะครับเลขเด่นบนยายผาสวรรค์บรรเลงเลขนะครับเด่นบนนี้ก็เข้าบ่อยเหมือนกันเนาะไม่ค่อยจะหลุดเลยนะครับเข้าบ่อยเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับเข้าอะไรบ้างนะครับดึงเด่นนะครับให้เข้า5นะครับหลัก10ของ3ตัวบนเนาะนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับชุดจับคู่ไม่ผ่านนะครับผมเข้าเฉพาะเลขเด่นเท่านั้นมาในงวดใหม่นะครับจะมีเด่น1เด่น5เด่น7และก็เด่น6นะครับแล้วก็จะมีชุดที่ดึงจากเด่นทั้ง4ตัวนี้ได้ทั้งหมด2ตัวนะครับก็จะมี1แล้วก็7นะครับที่ดึงเด่นมา2ชุดเน้นๆนะครับใจรักนะครับใจรักไปที่157ว่างั้นเนาะยายผาสวรรค์บรรเลงเลขนะครับและก็นอกจากนี้นะครับชุดจับคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มยายผาสวรรค์เนาะจะมี ทั้งหมดนะครับทั้งหมดก็ 25 ชุดยังคงเดิมนะครับ หาเด่นแล้วก็ดับคัดลุ้นดูเนาะจากยายผานะครับ ตั้งแต่ 56 จนถึง 43 นะครับ ตั้งแต่ 56 จนถึง 43 ว่างั้นเนาะนะครับ ก็เลขออกในวันที่ 16 ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับทุกท่าน ใครที่ตามก็ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะจากยายผานะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับ ผมเป็นเด่นบนจากอาจารย์นรพลเนาะสูตรนี้แอดไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าแอดเก็บข้อมูลครบไหมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือถ้าใครเห็นข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยเนาะนะครับก็งวดนี้ให้มาที่เด่นบนจะเป็น 6 แล้วก็ 7 จากอาจารย์นรพลนะครับ เด่นบน 2 ตัวนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเด้อ และข้อมูลถัดไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร 3 ตัวบนตรงโต๊ะเฮียโกนะครับแอดหมูป่าเนาะงวดที่ผ่านมานะครับเข้า 285 3 ตัวโต๊ะบนนะครับ3ตัวโต๊ะบน มาในงวดใหม่ให้มาแล้วนะครับผม 48 ชุดเต็ม จะมีทั้งหมด48 ชุดเนาะนะครับ ตั้งแต่ 073 จนถึง 396 นะครับ ตั้งแต่ 073 จนถึง 396 ว่างั้นเนาะ จากเฮียโก 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะครับ ใครชอบชุดไหนนะครับก็ลองตามกันดูเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเฮียโกแอดหมูป่าด้วยนะครับ และชุดนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นนะครับ เด่นบนล่าง อาจารย์ท่านนี้ไม่ทราบชื่อเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ทราบชื่อแต่งวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่เห็นเหมือนกันเนาะมาในงวดใหม่นี้มาให้เห็นแล้วนะครับเด่นบนให้มาที่ 4 8 กับ 2 นะครับ 4 8 กับ 2 นะครับผมก็หาอีกเลข 1 มาลองจับใส่ดูนะครับ หรือทั้ง 3 ตัวนี้จะจับมัดกันเลยก็ได้นะครับผม เด่นล่างให้มาเหมือนกันนะครับ มีเด่นล่าง 6 0 และก็ 2 นะครับ 6 0 และก็ 2 นะครับผมส่วนนี้ไม่ทราบชื่ออาจารย์ แต่ก็ค่อนข้างที่จะแม่นเหมือนกันนะครับก็ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้นะครับ และข้อมูลถัดไปนะครับผมเป็นแนวทางจากชุดคัดเด่นนะครับ ชุดคัดเด่นบนล่างนะครับ จากแอดปัญญา หรือว่าอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ที่รู้จักกันนะครับผมว่าที่ผ่านมาก็เน้นผิดนะครับ ให้เน้น 85 ล่างไปออก 8558 บนเนาะในงวดนี้นะครับน่าจะเน้นถูกแล้วแหละนะครับ ก็มาแบ่งปันให้ ก็ในงวดนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ เลขเด่นที่ให้มาเด่นล่างจะมี 5 ตัวเดียวนะครับ ก็จะเน้นไปที่ 57 นะครับ 85 และก็ 59 นะครับ เด่นบนก็จะเป็น 7 นะครับผมทุกท่านก็จะมี 47 นะครับ 81 แล้วก็ 78 นะครับเป็นข้อมูลจากแอดปัญญาหรือว่าอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์นะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนอะและข้อมูลชุดนี้นะครับเป็นข้อมูลจากหลักร้อยบนแอดอินทรเทวนครนะครับงวดที่ผ่านมานี้ก็ครับก็เข้าเหมือนกันเนาะเข้า 2 หลักร้อยนะครับก็บนเนี่ยออกมาที่ 258 นะครับงวดใหม่ให้มาแล้วใครที่ยังตามอยู่นะครับค่อนข้างเยอะแต่ก็ตัดเลขดับหลักร้อยไป 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 1 3 4 5 6 7 กับ 9 นะครับ 7 ตัวเนาะตัดเลข 0 เลข 2 แล้วก็เลข 8 ออกไปจากหลักร้อยบนในวันนี้ของแอดอินทอนนะครับใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านขอขอบคุณข้อมูลด้วยเด้อและข้อมูลชุดนี้นะครับเป็นของ แอดเฟกนะครับแอดเฟกชุดล่างตรงๆนะครับก็วันที่ 16 ธันวาคม 64 นะครับให้มาชุดเน้น 9229 เน้นอัดหนักไปเลยนะครับวิ่ง 9 ตัวเดียวล่างในงวดนี้นะครับจะมาไหมก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเฟกชุดล่างตรงๆนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมเป็นเลขติดล่างหรือเด่นล่างเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับงวดที่ผ่านมานี้ก็หลุดนะครับมาในงวดใหม่นี้ ส่วนชุดบนเนาะชุดบนก็ถือว่าเข้านะครับ ชุดล่างไม่เข้าเลยนะครับงวดนี้มาแก้ตัวใหม่นะครับ เด่นล่างที่ให้มาในงวดนี้จะมี 2 4 5 6 และก็ 8 นะครับผม ก็จะเป็นข้อมูลจากเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับ ใครที่ชอบชุดไหนก็ตามนะครับผมส่วนตัวแอดก็ชอบเลข 6 และเลข 4 นะครับในงวดนี้เนาะนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมเป็นแนวทางจากเด่นล่างอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริรูปแบบทุเรียน 2 ตัวนะครับผมอาจจะมา 1 ตัวหรืออาจจะมาทั้ง 2 ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่งวดที่ผ่านมาเข้าเด่นล่างแค่ 1 ตัวนะครับเข้า 8 หลัก 10 นะครับผม มาในงวดนี้มาในงวดใหม่นี้มาให้รับชมแล้วนะครับ เด่นล่างที่ให้มา 2 ตัวในงวดนี้จะมี 1 กับ 2 นะครับทุกท่าน 1 กับ 2 นะครับทุกท่าน ก็หาอีกเลข 1 มาลองจับใส่ดูเนาะส่วนตัวเอ็กก็ชอบเลข 4 กับเลข 6 นะครับก็ลองจับใส่ดูนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริรูปแบบทุเรียน 2 ตัวนะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับผมเป็นสูตร 10 ล่างนะครับอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริเหมือนกันนะครับก็งวดที่ผ่านมานะครับเข้าจริงนะครับเข้าจริงเข้า 8 หลัก 10 เนาะนะครับมาในงวดใหม่นี้ให้มาแล้วนะครับจะมีเด่น 10 ล่างที่ให้มา 2 5 กับ 8 นะครับในงวดนี้ ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับสมาชิกก็ไปลองหาหลักหน่วยมาลองจับใส่ดูเนาะเพื่อจะถูกหวยกับเขาในงวดหน้านะครับผม ขอขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ และข้อมูลถัดไปนะครับผมเป็นแนวทางจาก เลขเด่นบนล่างตักเงินนะครับก็มาจากเพจ The Moon เลขเด็ดเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาแอดก็ไม่ทราบว่าให้เข้าไหมเนาะ ก็ถ้าแอดตกหล่นข้อมูลไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้มี 6 กับ 9 ที่เป็นเลขเด่นบนล่าง 2 ตัวนะครับผมจะมาหลักไหนก็ต้อง ลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากตักเงินนะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับผมเป็นแนวทางจาก พี่ควายนำโชคนะครับแนวทางการเสี่ยงโชคเนาะสูตรใหม่นะครับผมว่าที่ผ่านมาเข้า 85 ตรงเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนเนาะขออภัยนะครับเข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนนั่นเองนะครับก็ถือว่า 4 ตัวเน้นๆค่อนข้างแม่นเหมือนกันเลยนะครับมาในงวดใหม่นี้ให้มาแล้วเนาะเลข 1 ที่เป็นเลขเด่นในงวดนี้วันที่ 16 ธันวาคม 64 นะครับเลข 1 ยืน 1 ในงวดนี้นะครับก็จะมี 19 13 14 แล้วก็ 16 ควายนำโชคนะครับ ใครที่ตามนะครับใครที่ตามอยู่ก็เซฟไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากควายนำโชคนะครับ และข้อมูลถัดไปนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่หลายคนก็ถามหากันเนาะนะครับคือสูตร 10 บนแอดสามารถนะครับสูตรนี้ก็เดินดีอยู่นะครับทุกสูตรเดินดีรอวันหลุดว่างั้นเนาะนะครับในงวดหน้าก็ภาวนาว่าขอให้เดินต่อเนาะนะครับว่าที่ผ่านมาเข้า 5 หลัก 10 นะครับสูตรนี้ ในงวดใหม่ให้มาแล้วจะมี 5 3 6 7 8 กับ 0 นะครับก็ เหมือนกันกับงวดที่แล้วเลยนะครับเหมือนกันกับงวดที่แล้วเลยนะครับทุกท่าน ก็ลุ้นกันว่าในงวดนี้จะเข้าตัวไหนนะครับของแอดสามารถสูตร 10 บนนะครับเท่านั้นนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอด สามารถนะครับ และข้อมูลถัดมานะครับสูตรนี้เป็นสูตรของแอดยออินเตอร์หรือว่า คนไทยย้อนะฮะที่รู้จักกันนะครับก็ ค่อนข้างดังเนาะเจ้านี้นะครับค่อนข้างดังเลยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมเข้า 528 นะครับ 3 ตัวโต๊ดบนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะก็เข้าล่างด้วยนะครับ28 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างด้วยนะครับ ก็ล่างออกมาที่ 82 เนาะนะครับงวดใหม่ให้มาแล้วแต่ในชุดนี้นะครับเป็นชุดล่างเท่านั้นเนาะชุดบนยังไม่ออกมานะครับก็จะมีชุดเด่นล่าง 2 กับ 9 เด่นล่างจะเป็น 2 กับ 9 นะครับผมฟันหนักหนักเลยไปที่ 9 ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็จะมี 19 29 และ 79 ที่เป็นชุดจับคู่ 2 ตัวล่างในงวดนี้ของแอดญ้ออินเตอร์นะครับฟันขาดล่างนะฮะก็จะเป็น 29 รวยๆจากแอดญ้ออินเตอร์นะครับเล่นตามกำลังอย่างมีสตินะครับผมทุกท่าน ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากนะครับแอดญ้ออินเตอร์ส่วนชุดบนนะครับชุดบนก็ตอนนี้ยังไม่ลงให้เนาะถ้าข้อมูลมาตอนไหนนะครับแอดก็จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับทุกท่านก็รอไปก่อนเนาะชุดนี้ชุดล่างนะครับแอดญ้ออินเตอร์ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ